หลังจากเปิดตัวเจนที่ แปด ออกสู่ตลาดเกาหลีและทั่วโลกสำหรับ Hyundai Sonata เก๋งซาลูนเจนใหม่ที่ออกมาต่อกรกับคู่แข่งจากแดนปลาดิบอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry และ Honda Accord ล่าสุดมาเลเซียเพื่อนบ้านอาเซียนเผยโฉมจริงโดยเป็นการนำรถเข้าจากเกาหลีต่างจาก Toyota Camry ที่นำเข้าจากไทยและ Honda Accord ที่ประกอบในมาเลเซีย ความหล่อครั้งนี้ฉีกแนวกว่าไหนๆ โดยการออกแบบเส้นสายสไตล์สปอร์ต แต่ยังมีกลิ่นอายความเป็นรถยนต์พรีเมียมโซนยุโรปอย่างชัดเจน ตั้งแต่ดีไซน์ฝากระโปรงหน้ากับไฟหน้า แอล อี ดี สี่ดวง เป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมแบบ Cascading grille เข้ากับชุดกันชนหน้าใหม่ได้อย่างลงตัว ชุดโครมพรีเมียมลากยาวตั้งแต่บังโคลนไปจนถึงกรอบกระจกประตูที่ดูสวยงาม หลังคารถที่ลาดลงแบบสปอร์ตยุโรป รวมถึงกระจกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์แนวยาวสวยงามพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง สอง สามห้า ทับ สี่ห้า อาร์ สิบแปด ตัวรถขยายใหญ่ขึ้นตั้งแต่ความยาว สี่พันเก้าร้อย มิล ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิล ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิล ฐานล้อขนาดใหญ่ สองพันแปดร้อย ภายในฉีกแนวไปจากเดิมอย่างชัดเจน หรูขึ้น พรีเมียมขึ้น ด้วยแผงคอนโซลหน้าดีไซน์เป็นที่หนึ่งเดียว และอยู่ในระดับเดียวกัน ทั้งมาตราวัดขนาดใหญ่กับหน้าจอสัมผัสพร้อมระบบความบันเทิง Infotainment ขนาด สิบจุดยี่สิบห้า นิ้ว โดยดีไซน์ภายในได้รับการออกแบบแรงบันดาลใจจากเครื่องบินขับไล่พร้อม Head Up Display มาตรวัดดิจิตอลแบบ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว ระบบชาร์จมือถือไร้สาย เบาะนั่งกึ่งหนังแท้คุณภาพ เครื่องปรับอากาศแยกส่วนซ้ายขวา ขุมพลังสำหรับมาเลเซียมีขนาดเดียวคือ เครื่องยนต์เบนซิน Smart System จี สองจุดห้า เอ็ม พี ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด สองร้อยสามสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด All New Hyundai Sonata เตรียมขายจริงเร็วๆนี้ และเปิดรับจองที่มาเลเซีย คาดราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ไม่รวมภาษีนำเข้าของเมืองไทย ส่วนเมืองไทยบอกได้เลยว่าไม่มีการจำหน่าย <laughs>